สวัสดีค่ะ เรามาต้มยำปลานิลขมิ้นนะคะ นี่นะคะ เราใส่แล้วตำขมิ้นลงไปนะคะ มีข่า มีตะไคร้นะคะ มีหัวหอมทุบนะคะ ให้เราทุบนะคะ เป็นเมนูแนะนำนะคะ เราจะมาบอกวิธีทำเดี๋ยวเราจะเอาหม้อนี้นะไปต้มนะคะ เราใส่เกลือเครื่องปรุงรสนะคะ หัวหอมข่าตะไคร้พริกนะคะ พริกสดนี่นะคะ เราจะบุแค่บุไปนะคะปลานิลนะคะ ก็นี่นะคะปลานิลเราเอาไปลวกแล้วนะคะ ไปลวกให้คาวเขาออก เวลาต้มจะไม่มีกลิ่นคาวนะคะไอ้นี่นะคะผักนะคะ ผักเขาเรียกผักแพรวนะคะ แพรวหรือแพรวเนี่ยแหละค่ะ ชอบเรียกผิดนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็นี่กะเพรานะคะ แล้วก็นี่ก็เป็น มะขามเปียกนะคะ เราใส่เครื่องปรุงรสในหม้อนี้นะคะ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเรียบร้อยที่เราจะเอาหม้อเนี่ยไปตั้งนะคะ ไปตั้งในเตานะคะ ก็ใส่น้ำพอประมาณนะคะ วัตถุดิบเราก็มีอยู่ปลานะคะ ปลาประมาณ2ตัวนะคะ2ตัว แล้วก็มีผักนะคะผักกะเพรา ผักแพรวนะคะมะขามเปียกเครื่องปรุงรสนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีเกลือน้ำปลาน้ำตาลทรายนะคะ แล้วแต่ใจใครจะชอบว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอานะคะ นี่นะคะจะเอานะไอ้หม้อนี้นะคะ ไปดูตอนที่แบบว่าเขาสุกแล้วต้มนะคะ เพราะว่าเราต้มแบบนี้ไปนะน้ำเดือดเราก็ จะได้เอาปลานิลนี้ใส่ไปนะคะค่ะ ปลานิลใส่ลงไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผัก แล้วก็ชิมมีเปรี้ยวมีเค็ม มีรสกลมกล่อมหรือยังนะคะเราก็จะชิมลงไปแบบนั้นเลยค่ะ เอาไป ตามเลยค่ะ หรือจะเอาหม้อนี้ไปตั้งเตาแล้วนะคะ เพื่อให้ได้กลิ่นหอมๆนะคะของปลานะคะ ไปด้วยกันเลยจ้าไปค่ะ นี่เราใส่ปลาลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผัก นะคะใส่ผักค่ะ ใส่ผักลงไป นี่ นี่ค่ะ นี่ปลานะคะเดี๋ยวเราจะใส่ นี่ตัวใหญ่ค่ะปลาตัวใหญ่นะคะ จะมีขมิ้นนะคะ ชิมรสก่อนนะคะ เราทอดปลานี่ค่ะปลาขาว ใส่กะเพรานะคะ ให้เขาเดือดเยอะๆ ให้น้ำเดือดร้อนๆเลยนะคะ ค่ะนี่แค่นี้เราเสร็จแล้วนะคะเพราะปลาก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้อนๆเลยนะจ๊ะนี่ร้อนๆแซ่บๆนะคะใครอยากกินเผ็ดก็ใส่พริกป่นไปนะคะ นี่นะคะ เนื้ออร่อย เนื้อให้เนื้อแบบว่าผักเขา นิ่มๆนะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟแล้วนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ